กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมจ้า แต่มื้อนี้สาวน้อยบ่ได้พาพี่น้องมากินเด้อจ้า สิพาไปเบิ่งอันยูทูบเบอร์ป้ายแดงจ้าพี่น้องมาหาสาวน้อยมื้อนี้ เพิ่นเป็นไผก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า เดี๋ยวสาวน้อยไปเปิดประตูก่อน
สวัสดีครับผมอาหลัง JB Channel แล้วจากไหนน้อยเนาะ
เออ โอเค โอเค
FC มาหาถึงที่เป็นยังไงเหรอ
เออ เป็นจังไหนล่ะ
เป็นยังไง สวัสดีครับพี่น้องปองปาย
พี่น้องเห็นบ่
นะ
ยูทูบเบอร์ป้ายแดงมา
ป้ายแดง
บ่ธรรมดา ยูทูบเบอร์ป้ายแดงมาหาพี่น้อง มาทั้งทีมาบักไกลเลย จะมาได้ไสบ่
พุทธมณฑลสาย 4 พุทธมณฑลสาย 4
เราเห็นหน้าข้างๆครับ แล้วก็ปิ๊บครับ
บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา
แฮชแท็กด้วยนะ แฮชแท็กด้วยนะ แฮชแท็กด้วยนะ
เอ้ย โอเค
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นบ่
เออ ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ว่ายังบ่เต้น
ฮะ
ตื่นซื่อๆ
ตื่นซื่อ
ตื่นแต่นอนเนี่ย นอน
วันนี้ผมก็แวะมาเยี่ยมหาน้องนี่แหละครับ ก็เอาไม้มาให้เนาะ อีกตัวนึงอยู่ไหน ตัวนึงอยู่ในบ้านใช่ไหม มันฉีดเจ็บ
ช่วงนี้ต้องป้องกัน เพราะว่าไปไสมาไสก็ต้องฉีดเจลแอลกอฮอล์เนาะพี่น้อง ป้องกันไว้ก่อนเนี่ย อันนี้ก็ต้องฉีดเนี่ย เนี่ย อันตรายเด้เนี่ย
พังหมดที่นี่ พังหมด โอ้ มีดีด้วยเนาะ FC มาหาถึงที่เนาะ
เฮ้ย บ่ธรรมดาพี่น้อง เฮ้ย สุดยอด สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวจะมาสอนน้องเข้าหลังบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าหลังบ้านเลยครับ
เออ ไม่ใช่แล้ว คนละหลังบ้านแล้ว
หลังบ้านในโทรศัพท์นะครับ อย่าคิดมากนะครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะ
โอเคครับพี่น้องนี่ เพิ่นมาร้านรถนมนะจ๊ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นแวะมาเอาสายนี่มาให้สาวน้อยสองสายนะพี่น้องนะ เพิ่นสิมาสอนเข้าหลังบ้านจ้ะพี่น้อง อุ้ย หลังบ้านบ่รู้ว่าบ้านไหน บ้าน คักเนาะ จะว่าเอามาอาบคอยเลยสัน เอาพี่น้องเอา แต่ที่ได้
เอาสายมาส่งครับที่ราคา199 999 บาทครับไม้ตัวนึงครับผมอันนี้ต้องคิดเลยครับ
ตอนแรกดีใจนะคิดว่าจะได้ไม้กันสั่นนะคะมาไกลคิดว่าอ๋อจะเอาไม้กันสั่นมาส่งก็ดีใจแอบดีใจอยู่เลย แต่สุดท้ายบอแมนค่ะพี่น้องว่าหอดว่านี่ มาบักไก่ได้ต้องแมงต้องแมง <laughs> ก็บอเป็นอย่างนะคะ
โอเค
ก็
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยว
ครับ อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับผมด้วยนะครับอาหลัง JB Channel ไม่ใช่ช่องนี้นะช่องผมนะครับ
แล้วก็เป็นฝากFC พี่อาหลังเจบีก็มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเนี่ยเด้อจ้า
ของน้องสาวน้อยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอาหลัง JB อย่าลืมได้นี่หน้าตาหล่อๆเลยครับผมหล่อหล่อครับ
โอเค
ครับ
ถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้
นะ แรปคอครับคอแรปด้วยกันนะครับผม
จัดไปกันแหลบคอวาซานโอเคค่ะพี่น้อง
แรปคอแรปเนี่ย โอเคครับผมไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสาวน้อย Channel
ชาแนล สาวน้อยพากิน Channel
<laughs> แนว
โอเคสวัสดีค่ะนี่จ้าเพิ่นกสิกลับแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ก็เอาน้ำปั่นให้เพิ่นพี่น้อง
ครับผม
น้ำปั่นกับชามะนาว
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ชามะนาว
ไหนลองน้ำท่าชิมดูอร่อยไหม
ชามะนาวโซดานะคะใส่โซดาพี่น้องชามะนาวโซดา
ร้านไถ่นมเขาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยว้าดูดิ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
เขาง่วงมาคอยถ่ายยัง
ครับ
โอเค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 พี่น้องพี่เขากติกลับแล้วเนาะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณขอบใจหลายๆ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มีโอกาสเจอกันใหม่เนาะ
โอเคเจอกันใหม่เนาะ
โอเคเดินทางปลอดภัย
ไหนเปิดหน้าให้ท่านผู้ชมดูแหละ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เดินทางนี้สติ๊ก
โอเคไป
คอยต้องปากแดงคอยต้องที่มีแรงเขาพิมพ์ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะพี่น้อง
มีแดงไล่เลยใช่ไหม
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับไปก่อนนะครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบาย ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องยูทูบเบอร์ป้ายแดงมาหาเนาะก็ดีใจแห้งเนาะ เอาที่กลับก็กลับเต้เฝ้ากลับ
ครับ
ยังบ่ทันอยากกลับว่าซั่นโอ้ยน้องเอาพี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ว่าเพิ่นสิกลับแล้ว ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะขอกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย